สวัสดีค่ะ อยู่กับมาริสาค่ะ วันนี้เราจะมาทดลอง DIY เครื่องดูดฝุ่นจาก อันนี้ค่ะ นี่ไดร์เป่าผมนั่นเอง อุปกรณ์ของเราก็คือไดร์เป่าผม แมส แล้วก็ส่วนหัวของขวดน้ำ นะคะ ที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม เสียบปลั๊ก ไปก่อนหนึ่ง จำเข้ามาเหมือนกัน แบบนี้ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ แบบนี้ แบบนี้นะคะ นี้ ปึ๊บ เราไม่ต้องเปิดร้อน เราเปิดแค่ลม อย่างนี้ กล้องตามมากล้อง ปึ๊บ โคลสอัพมา เรามาดูกันค่ะว่าผลจะเป็นยังไง โอ้ มันได้ผลจริงๆด้วย อ่ะ ไปลองทำกันดูนะคะถ้า หาเครื่องดูดฝุ่นไม่ได้แล้วไม่ใช่ <laughs> มันจำเป็นจริงๆที่จะต้องทำความสะอาดนะคะลองเอาไปทำกันดูนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ